วันนี้เรากลับบ้านไวนะท่าน กลับบ้านไวสักหนึ่งวันเนื่องจากฝนริน เอาเดี๋ยวเก็บอุปกรณ์การกางร่มของเรา พอฝนรินพี่น้องเอ้ยมันบ่ บ่เป็นหยังเวลาขี่รถนะ ถ้าฝนตกหนักนะค่อยกาง ฝนรินเก็บซะก่อน เออ ฝนตกฟ้าฮ้องก็มาพี่น้องเอ้ย ก็อยากเฮ็ดเฮือนให้เขา ฝนตกฟ้าฮ้องบ่เกี่ยวมาเฮ็ดให้ได้ ครับ เมื่อก่อน เออไปไปเบื้องร้าน เดินทางกลับทุกท่าน ตอนนี้ก็บ่ายโมงกว่าๆเกือบบ่ายสองแล้วพี่น้องเอ้ย อ่ะกลับ ในเมื่อฝนไม่หยุดเราก็หยุด เออเจอแล้วก็บ่แล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ย มืดมาอีกแล้วพุ่น อ่ะเดินทางครับ น้ำลัดถนนละมั้งนี่ นี่ทุกท่าน น้ำลัดถนนมาแล้วนี่ เหตุงานบ่ได้พี่น้องเอ้ย เมื่อสะก่อน อ้าคนปลูกอะไรนี่ แบบไม่ต้องรดน้ำเลยเนาะ ปลูกแบบไม่ต้องรดน้ำเลย แจ๋วเลย สบายใจเฉิมเลย เดินทางกลับทุกท่าน กินข้าวละยัง กำลังเฮ็ดหยังน้อย เป็นห่วงหลายๆน้อใจกำลังเฮ็ดหยัง สวนแตงพี่น้องเอ้ย เดินทางครับ ฝนตกมัดมือเลยมือนี่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้มันเบาลงแล้วตอนนี้ แต่ว่ามันสักพักมันก็ตกลงมาอีก พอได้รำคาญพี่น้อง เมื่อแล้วก็ ก็ทาแล้วทามาโดนแล้ว ฝนมันตกเป็นละอองอะนะละอองฝนอะนะ มันไม่ได้ตกหรอกมันเป็นละอองฝอยๆอะนะ เออ ตอนนี้มันก็เป็นละอองฝอยอยู่ นาน้องกล้วยในน้ำท่วมคักพี่น้องเอ้ย บ่มน้ำท่วม จะได้กินข้าวอยู่บ่ล่ะ เออ ท่วมแบบนี้ก็บ่ได้กินแล้วข้าวนี่ อ้าวสองแม่ลูกนี่ก็ตกปลาหมดมือพี่น้องเอ้ย
ปลาน่ะ ได้อยู่อ่ะ
อ่า มายามใดเพิ่นก็ตกปลาอยู่หน้าเฮือนเจ้าของ
มาหาแนวกินเนาะ
เอ่อ ยกย่อมันบ่คือบ่ มันบ่ถูก
มันเมื่อยซื่อเนาะปวดหลังปวดเอว
ยก
ยกยอ
ยกย่อบ่ถูก อืมแหเด้แหเผาเด้
เฮ็ดบ่เป็นคือกัน เนาะวานบ่เป็นเฮ็ดจังได๋
วานวานเทื่อเดียวลากเอาเลย
ยันวานวานทีเดียวเลยตีลังกาลงน้ำหั่นเนาะ
คันมันบ่มีสลามอยู่นี่นี่โอ้ย อ่าเอาเอาบัญญัตินั้นเฮ็ดความสะอาดคักหน่อยวานลากวานลากหรือหน้าเฮือนเจ้าของนี่
มันบ่ได้ง่ายปานนั้น
อ้าวพ่อใหญ่นั่นลากเมื่อนั้นนี่ยังได้
เนาะเขาเฮ็ดเป็นเนาะ
เพิ่นวานซื่อๆนี่ได้ปลาเฉย อืม
ฝนตกนี่เชื่อมบ่ได้
เอ้ ย เชื่อมเหล็กบ่ได้ไงเมื่อให้ถ่าแล้วนอนถ่าแล้ว
ฝนลงเม็ดปล่อยๆเม็ดปล่อยตลอดนะแม่
เออ ตีลังกาถ่าก็เมื่อยแล้ว
มาดามมานี่เด้อ
อ๋อมาดามเมื่อไปเมื่อกี้นี่
นำมาฮอดนี่
อืม
บอก
มาดามมาทางนี้นะทุกท่าน
เราก็เมื่อเลย
อืม
เมื่อกี้นี่
อ๋อ
เอาบอก
มาดามเมื่อเมื่อกี้นี่ เราไปหันเฮาฮอดนี่ เออ ปอถูกป่ากินจนได้จะหมดนี่ สามตัวบางใหญ่เท่านิ้วก้อยนี่ <laughs> ดีกว่าบ่มีแนวเฮ็ดเนาะ พอได้แก่เซ็ง
บ่ได้ลบหน้า
ดำหน้าก็ดำบ่ได้ปีนี้เป็นจังไดเป็นจะได้กินข้าวอยู่บ่ล่ะนี่ เออ ข้าวคืออยู่บ่ล่ะบัดนี้ เบิ่งคือสิไปไปหมดแล้วข้าวก็ได้
ไปดำไว้มัน
นั่นบ่เขตนั่นบ่หน้าเจ้าน่ะเขตม่องน้ำหลายๆนี่บ่ อันว่าแล้วว่าสิได้เอา
ตัวเทิงในเราพูดของลุง
เอ่อของเขา
อู้ฮอดบอน้ำเป็นลาย
เอ่อของเจ้าเลยมองน้ำท่วมนี่อย่างเดียวเลย
เป็นน้ำท่วมที่แบบว่า แถวหนึ่ง
มีอีกแถว มีอีกแถวหนึ่งอยู่ไส
ถึงน้ำท่วม คนละฝั่งกับตรงน้ำท่วม
อ๋อ
ทางทางบ่ ก็ฝั่งนี้ค่ะฝั่งเวียดนามก็ค่ะ
ฝั่งนี้ เออ โอ้
โอ้มาดามเราจะได้มาหอดเฮา
คืออยู่บ่น้อปีนี้ได้กินข้าวอยู่บ่น้อ
มันจะพามาแม่ประดามาเลี้ยวไปแล้วเห็นเจ้าเข้าไปหันแล้วเลี้ยวรถจอด เราจอดอยู่หัน จอดอยู่หันแล้วก็ขี่มาหัน
อ่ะ
เราก็ห้องไปพอดี
พี่พี่
เออ
อืม
เขานึกว่าเราจะตามนี่เราตามมา
มาดามขี่รถมาฮอด มาฮอดพี่แล้วเฮามาฮอดพี่
เราขี่รถไป แล้วก็เรียนเลย
อืม
แต่เขา
น่าสิบ่เห็นดอกบ่มีไผเห็นไผดอก เบิ่งแล้ว เพิ่นก็จังว่ามาแถวนี้พอดี มาดามผ่านแวบมา
ตอนต้องยายโซดานั่นเราจะกินอ่ะ
เออเนาะไปไปซอยบักต้องกินเนาะเฮาเนาะ
แม่พอยังนุ่งได้อยู่บอก ถ้าแม่นอันเล็กแค่เดียวแล้วหนูขอเอ็ดอันนั่ง
อ๋อ
ค่ะ
เฮ็ดเฮ็ดโต๊ะนั่งบ่
เราจะเอาไปนั่งก็นั่งสักผ้านะอันนี้มันต่ำคนมัน
อ๋ออยากได้ นั่งซักผ้า อยากได้สูงจังหน่อยเนาะ
คือมันจะไม่ค่ะ
โอ้เออเออเออ คือบ่เอาไม้แบบเฮ็ดสูงๆเอาเลยจ้ะนะ
ไม่มันบ่มีพอ
มันบ่มีบ่ เอาบ่เดี๋ยวตัวสูงๆกว่านี้เดี๋ยวเฮ็ดให้
เอาค่ะ
เอาเอาเป็นไม้นี่แต่ว่าเฮ็ดให้อันสูงจังหน่อย เออมันเตี้ยโพดเนาะเอาให้แบบนั่งพอดีซ้ำคุนี่บอกความสูงนะ
ค่ะ
เอออยากได้ซ้ำนั้นเนาะ
เอาคนนี้
เออ เออ
เพื่อนมันมีหลาย
คันเล็กคันเล็กเนี่ยมันต้องได้เชื่อมนะ
อันเล็กเป็นเสื้อก็มีแม่
มัน เออ คันเล็กนะมันต้องได้เชื่อม
มีแบบนั้นแหละคนเฮ็ดให้หนูมันสูงเกิน
เออ
พาเองเอามาให้
ก็อยากได้แนวนั่งเอาไว้ซักผ้าพี่น้องเอ้ย
แล้วมันไหลไปในน้ำ
มันไหลไปกับน้ำ
น้ำได้ลงมาไปเรื่อย
เออน้ำเอาไปเนาะ
ไปแล้วข้าวเลยพาไปทักซี่ไป
เออ
เ
พี่น้องเอ้ย
ออ
เอาแต่ละมือแต่ละเว้น บ่ได้ไปหารับจ้างทางใดบ่เลยเด้
มันบ่มีใครจ้าง
อย่างได้เขาเร็วหมดแล้ว
มันบ่มีไผจ้าง
คนมีจะมานหรือมีแต่พระจ้าง
เจ้าว่า
เออ คันคันมีผู้จ้างก็อยากไปอยู่เนาะ
มีจ้างก็ไปเยอะคนเลย คือขนมให้คนน้อย
อ่าพอได้ซื้อขนม
มือเช้าเลยก็แนวคนแห้ได้ไปโรงเรียนเช้า
เออ
คุณไปอยากไปทางนั้น
คนบ่อยากไปเนาะ
โอ้
ก็อย่างไรจะดีได้ดีตากัน
เออ นะ เกาะตากัน
ตกมาได้ได้
เออ จ้า
โซดาไม่อยู่แต่อ้วนวันนี้ยายโซดาหมอนัด
บ่
วันที่สาม
อืม เอาหมอนัดกับมือไม้ซะก่อนจังกิน เดี๋ยวจะไปซอยหมากกระท้อนบ้านเพิ่นนะพี่น้องเอ้ย
มอนะ นี่มันละมาแบบว่า
บ่จักเราบอกว่าวันที่สามหมอนัด
อืม
หมอนัดพาเราหันหน้าที่สกลพุ่น
โอ้ทุกคนมีตาเป็นพ่อจะไปเห็นเรา
แม่ที่สกลพุ่นได้
อยู่สกลบ่โอ้ยบ่มาง่ายดอกคำว่าสกล
โอ้ทุกคนบ่มาง่ายค่ะเขาจะคน
สกลกว่าสิได้คิวอีก
เออบ่ได้ว่าอยู่บ้านเฮาได้อยู่สกลได้
เขาจะเป็นงานค่ะพ่อพ่อ
<sighs>
ทุกคนเขาจะคน
อ่าอยู่นี่ก็คักอย่างหนึ่งพี่น้องได้ฟังเสียงน้ำไหลนอน เออ
ยายโซดาลองเสียงแรงนะจ๊ะ
ฟังเสียงน้ำไหล แล้วก็มือจักสิไปเมื่อใดเฮือนก็ได้
เป็นน้ำละแหง
เออ แต่ว่าเฮือนเพิ่นนี่ผุเบิดแล้วล่ะ
ไปกันหน้ากันดิ
เออ ผุแล้วก็ใกล้พัง
ไปให้ครอบครัว
เออ บ้านก็ผุใกล้พัง
ไปหามะม่วงกินดีกว่าจะกินของเปรี้ยว
เมื่อซะก่อน
บ้านพี่บ่าวไปขอคุณยายพี่บ่าวสักลูกนะ จะกินของเปรี้ยวมันเนี่ย
อืมใส่จะมีน้อง
แต่จะมีน้อง
เตรียมตัวอยู่บ้านเฉยๆแล้วจ้า เตรียมตัวไม่ต้องทำอะไรเลยเตรียมตัวแต่งงานอย่างเดียวกินแล้วก็นอน
อ่ะโอเคท่านฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ